สถานการณ์ล่าสุดที่เกิดขึ้นในทะเลแดงกลายเป็นกระแสข่าวใหญ่ระดับโลกเมื่อจีน เริ่มส่งกำลังทางทะเลเข้าสู่พื้นที่ใกล้เยเมนอย่างลึก พร้อมด้วยเรือพิฆาตล้ำสมัย และฝูงโดรน AI ที่สามารถทำงานได้อัตโนมัติอย่างแม่นยำความเคลื่อนไหวนี้เกิดขึ้นในบริเวณช่องแคบบับอัลมันเดบซึ่งเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญระหว่างทะเลแดงกับอ่าวเอเดนที่เชื่อมต่อกับมหาสมุทรอินเดียและใกล้กับฐานทัพของชาติตะวันตกในจิบูตี โดรน AI และยุทธศาสตร์ของจีน กองทัพเรือจีนได้นำเทคโนโลยีใหม่เข้ามาใช้ในภารกิจนี้ไม่ว่าจะเป็นระบบโดรน AI ที่สามารถลาดตระเวนตรวจจับเป้าหมายและโจมตีได้ โดยไม่ต้องพึ่งมนุษย์ระบบเหล่านี้ถือเป็นภัยคุกคาม โดยตรงต่อความมั่นคงของกองเรือพันธมิตร ในภูมิภาครวมถึงการควบคุมเส้นทางการเดินเรือที่สำคัญของโลก การเคลื่อนไหวของจีนไม่เพียงแต่เป็นการแสดงแสนยานุภาพทางทหารแต่ยังอาจหมายถึงการขยายอิทธิพลในตะวันออกกลาง ซึ่งก่อนหน้านี้ถือเป็นพื้นที่ของสหรัฐ และพันธมิตร NATO เป็นหลัก เยอรมนีตอบโต้ด้วยยูโรไฟเตอร์ สิ่งที่สร้างความตึงเครียดให้พุ่งถึงขีดสุดคือการที่กองทัพอากาศเยอรมนีได้ส่งฝูงบิน Eurofighter Typhoon เข้าสกัด การลาดตระเวนของจีนในเขตใกล้น่านฟ้าจิบูตีเพื่อแสดงออกถึงการตอบสนองของยุโรปต่อการขยายอิทธิพลอย่างโจ่งแจ้งของจีน ในภูมิภาคนี้การเคลื่อนไหวของเยอรมนีไม่ได้ทำอย่างลำพังแต่เป็นส่วนหนึ่งของการตัดสินใจร่วมของ NATO ที่ต้องการยับยั้งการขยายตัวของจีน NATO และการเคลื่อนไหวฉับพลัน NATO ถือว่าการปรากฏตัวของจีนในทะเลแดงเป็นการเปลี่ยนแปลงสมดุลอำนาจ ในภูมิภาคที่ไม่สามารถมองข้ามได้ จึงได้มีการเปิดปฏิบัติการลาดตระเวนร่วมขยายกองกำลังเรือดำน้ำ และตรวจตราน่านฟ้าร่วมกับกองทัพของสหรัฐ และพันธมิตรอย่างเข้มข้น การตอบสนองของ NATO รวดเร็วและเฉียบคมทำให้จีน ต้องยืดหยุ่น แผนการเดิม และเริ่มส่งสัญญาณการเจรจาในเบื้องต้นผ่านช่องทางการทูตแบบลับๆ แต่ในเวลาเดียวกันก็ยังไม่มีการถอนกำลังหรือชะลอภารกิจในทะเลแดง สหรัฐเริ่มขยับและส่งเรือบรรทุกเครื่องบิน ไม่กี่วันหลังจากความเคลื่อนไหวของเยอรมนีสหรัฐได้ส่งเรือบรรทุกเครื่องบิน USS Dwight D. ไอเซนฮาวเออร์พร้อมฝูงบิน FA-18 เข้าสู่พื้นที่ทะเลแดงและอ่าวเอเดนทันที พร้อมประกาศชัดเจนว่าจะไม่ยอมให้มีอิทธิพลฝ่ายเดียวในพื้นที่ยุทธศาสตร์นี้ การปรากฏตัวของเรือบรรทุกเครื่องบินระดับเรือธงของสหรัฐสะท้อนถึงการประเมินสถานการณ์ว่าอาจนำไปสู่ความขัดแย้งรุนแรงที่ลุกลามได้ในระดับภูมิภาค และอาจกลายเป็นจุดเริ่มต้นของสงครามเย็นรูปแบบใหม่ ระหว่างตะวันตกกับพันธมิตรจีน รัสเซีย รัสเซียจับตาใกล้ชิดและอาจใช้โอกาสนี้ ในขณะที่ความตึงเครียดในทะเลแดงรุนแรงขึ้นรัสเซียได้แสดงท่าทีจับตามองอย่างใกล้ชิดผ่านการแถลงการณ์ของโฆษกกระทรวงกลาโหมว่า การปรากฏตัวของชาติตะวันตกในทะเลแดงต้องไม่เป็นการยั่วยุที่นำไปสู่ความรุนแรง พร้อมทั้งเพิ่มการลาดตระเวนเรือรบของตนในทะเลเมดิเตอร์เรเนียนและทะเลดำ รัสเซียอาจใช้สถานการณ์นี้ในการหาพันธมิตรใหม่ ในตะวันออกกลางเสริมสร้างเครือข่ายต่อต้านตะวันตก และสนับสนุนจีนในเวทีนานาชาติ สงครามในทะเลแดงชนวนสงครามโลก คำถามที่นักวิเคราะห์ทั่วโลกตั้งไว้คือสถานการณ์ในทะเลแดงจะกลายเป็นชนวนของสงครามโลกหรือไม่ เพราะพื้นที่นี้ไม่เพียงแต่มีทรัพยากร และเส้นทางขนส่งพลังงานสำคัญเท่านั้น แต่ยังเป็นเวทีปะทะของอำนาจระดับโลกที่ต่างต้องการมีพื้นที่ยืน หากการปะทะใดๆระหว่างจีนกับ NATO หรือระหว่างสหรัฐ กับพันธมิตรตะวันออกอย่างรัสเซียและอิหร่านเกิดขึ้นอย่างเป็นทางการความขัดแย้งอาจลุกลาม และนำไปสู่ความรุนแรงในหลายทวีป ยุทธศาสตร์ใหม่ของภูมิภาคตะวันออกกลาง สถานการณ์นี้ไม่เพียงแต่ส่งผลด้านการทหารแต่ยังเปลี่ยนแปลงยุทธศาสตร์ของตะวันออกกลางไปตลอดกาลจากที่เคยเป็นสนามแข่งขันระหว่างสหรัฐกับอิหร่าน อาจกลายเป็นพื้นที่ที่จีน และรัสเซียเข้ามามีบทบาทมากขึ้น ทำให้การจัดระเบียบอำนาจใหม่ ในภูมิภาคเกิดขึ้นอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยง หลายประเทศในอ่าวอาหรับเริ่มทบทวนพันธมิตร ขณะที่บางประเทศในแอฟริกาตะวันออกเช่นจิบูตี และเอริเซียก็เริ่มใช้จังหวะนี้ในการเจรจาผลประโยชน์ใหม่กับมหาอำนาจทั้งสองฝ่าย สรุปสงครามหรือจุดเปลี่ยนของโลก เหตุการณ์ครั้งนี้สร้างแรงสั่นสะเทือนไปทั่วโลกการบุกของจีน การตอบโต้ของเยอรมนี NATO และสหรัฐ การจับตาของรัสเซียล้วนสะท้อนให้เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในโครงสร้างความมั่นคงระหว่างประเทศ และอาจเป็นชนวนที่นำไปสู่ความเปลี่ยนแปลงระดับโลกอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยง อย่าพลาดการวิเคราะห์สถานการณ์โลกแบบเข้มข้นได้ที่ BattleZone ถ้าคุณไม่อยากพลาดความเคลื่อนไหวระดับโลกแบบเรียลไทม์กดติดตามช่อง BattleZone ของเราไว้แล้วพบกันในวิดีโอต่อไป